สวัสดีครับอยู่กับก.เก่งเกิดมาซ่อมนะครับ นี่ครับประกอบเสร็จแล้วนะครับ Camry Hybrid ภาพ นี่นะครับ ก็ประกอบเสร็จแล้วนะครับ เติมน้ำเทสระบบเรียบร้อย อันนี้พัดลมกำลังทำงาน ระบบกำลัง สตาร์ทอยู่นะครับผมพร้อมที่จะขับขี่แล้วนะครับ แต่เครื่องยนต์ยังไม่ทำงาน อันนี้คือระบบไฮบริดกำลังทำงานอยู่ครับ เสียงพัดลมนะฮะ ตอนนี้ก็เงียบดีอยู่นะครับ คือประกอบคืนเอาไปให้ใช้ชั่วคราวก่อนนะครับ เพราะอย่างน้อยมันยังหมุนแล้วก็รถวิ่งได้ อันนี้ไม่มีดังก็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 พัดลมไม่ส่ายแล้วนะครับ ไม่มีไฟนะฮะเดี๋ยวแป๊บนึง
ไปหนึ่งผลงาน
จัดไปหนึ่งผลงานเพลง
ผมจะล้างรถอย่างเดียว
โอ้โหเช็ดอีกแล้ว ติดตีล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 ิตี
เงาตาแตกอีก
ฮะ
เงาตาแตก
อะไรเงาตาแตก นี่ระหว่างรอ Toyota Hybrid เจออาจารย์โอครับ อาจารย์โอแห่งทีมงานโทรหนึ่ง <laughs> ลงแว็กมอเตอร์ไซค์ นี่ตอนแรกก็อย่างโซมเลยติดเบอร์9ซะอย่างดี สุดท้ายก็ไม่ได้ครับ จับฉลากได้เบียร์ก็สุดท้ายก็ไม่ได้กิน <laughs> หมดในคืนนั้นเลยครับ
ดีแล้วไม่อยากมีใครอยากได้เบอร์หนึ่งเลยเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งแล้ว
เรียบร้อย นะ แจ๋วเลยอะ เงาแวบโอ้โหดูว่าขัดเงาเลยโอ้โห สติ๊กเกอร์นี่สุดยอดเลย นี่ครับไม่ค่อยได้เจออาจารย์โอ ไม่ค่อยได้ไปอยู่กับทีมงานเลยครับเปลี่ยนแต่โซ่
จะไล่ออกเขาจะไล่ออกแล้ว แก่แล้ว
แมคโคร กี่วันแล้ว
สี่วันนี้
4 วันแล้วครับ
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว บล็อกไปกี่ลูกแล้ว
บอกไปลูกนึงครับ
1 ลูกออกกับเข้า เข้าได้ไม่เท่าไหร่ก็แตก ถามผมว่าพี่ซื้อเบอร์อะไรดีจะ30หรือ29ดี ผมซื้อเบอร์30สิไอ้29ลูกนั้นน่ะมันขาออกเนี่ยมันบานยิงตอนยิงขาออกนี่บานตะไทไปแล้ว <laughs> ตอนใส่เข้าก็ได้ครึ่งลูกแตกครับเรียบร้อย
ใช้งานคุ้มแล้ว
นะ คันนี้ซื้อมาเท่าไหร่
250ลูกเดิมยี่ห้อเดิมนะ
200 โอ้ย250อะไรวะ250
หมดละ เยอะเลยเยอะแยะ
นี่ครับมาต่อแล้วนะครับ ระบบ ท่อนี่ร้อน ร้อนทั้งสองท่อแล้วนะครับทั้งท่อล่างทั้งท่อบนนะครับ ก็เป็นที่ใช้งานได้ปกติแล้วครับนี่ครับ เสียงพัดลมยังเงียบอยู่นะฮะ เสียงพัดลมยังเป่าเงียบอยู่ ยังไม่มีอาการคลอกแคลกคลอกแคลกคลอกแคลกนะครับ ถ้ามันสั่นนะเนี่ยโครงพัดลมมันจะกระพือเลย อันนี้ก็ยังถือว่าใช้ได้นะครับ คลิปนี้ก็สั้นหน่อยนะครับเป็นที่ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับรออะไหล่ใหม่มาเปลี่ยนใหม่แค่นั้นนะครับรถก็ยังใช้งานได้ ฝากติดตาม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ถึงจะสั้นไปหน่อยก็แต่น่าจะได้ใจความนะครับ พบกันคลิปหน้า นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ